สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ไป Hongkong อีกแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็ น่าช้อปปิ้งมากมาย Train to City นะคะเลี้ยวขวา ค่ะพี่น้องคะที่เราก็มาจะถึง รถสาย A21 แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าเมืองไปพร้อมๆกันนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ก็ได้ที่นั่งแบบว่ากลับหลังอ่ะ โอ้จริงๆมันต้องได้ที่นั่งแบบว่าหันหน้าไปทางโน้นภายในรถนะคะมันก็จะมีตัวหนังสือเป็นตัววิ่ง เท่าที่นั่งดูมายังไม่เห็นภาษาอังกฤษแต่อย่างใด ถึงแล้วค่ะมงก๊ก เป็นสถานีที่ 6 นะคะ เมื่อเราลงจากรถบัสหมายเลข A21 จากคราวที่แล้วจำได้ว่าต้องเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปเห็นซิตี้แบงค์นะคะ แต่ว่า ซิตี้แบงค์อยู่ตรงไหนเนี่ย
แต่ในที่สุดเราก็หาที่พักกันเจอจนได้ค่ะ ก็คือทางที่ไปนั้นน่ะมันไม่ถูก ก็คือต้องย้อนกลับมาอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะมาถึงตรงซิตี้แบงค์ที่ทำให้จำได้นะคะ เอาละค่ะถึงที่พักกันแล้วก็หิวแล้วค่ะ ไปทานอะไรกันดีกว่าค่ะ
มาแล้วค่ะอาหารมื้อแรกที่ Hongkong โอ้ยหมดมุกนะ ต้องมากิน บะหมี่อะค่ะ ราคาจานละ 28 เหรียญนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรเนาะมื้อนี้ก็ง่ายๆแล้วกันนะคะ ขณะนี้เราก็มาอยู่ที่ แถว Avenue of the Star นะคะกำลังจะรอชม The Symphony of Light ตอนนี้ก็รอการแสดงจะเริ่มอยู่นะคะ ก็รอสักครู่หนึ่งก็คงจะได้เห็นแล้วค่ะ
หลังจากชม The Symphony of Light เสร็จแล้ว เราเดินชมบริเวณ The Avenue of the Star ซึ่งบริเวณนี้จะมีรอยประทับฝ่ามือและลายเซ็นของดาราผู้มีชื่อเสียงของ Hongkong จุดที่มีนักท่องเที่ยวมุงถ่ายรูปมากที่สุด เห็นจะเป็นบรูซลีและแจ็คกี้ชานค่ะ หลังจากนั้นเราเดินชมย่านจิมซาจุยอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยกลับที่พักนะคะ มาติดตามกันค่ะว่าในวันถัดไปเราจะไปไหนกันนะคะ เจอกันตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ